สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ เป็นคลิปที่2นะสำหรับคณิตศาสตร์ เตรียมอันนี้นะคะนักเรียน นะคะครูจันขอให้จบในเล่มนี้นะ ขอจบเล่มนี้ก็แล้วกันนะคะ อ่ะ คราวที่แล้วครูจันให้หนูทำถึงหน้าที่100โดยที่ว่าลองฝึกดูซิลองทำดูด้วยตัวเองดูซิได้ไหมนะคะ มาดูกันนิดนึงนะ ตรงนี้ เขาจะมีเป็นช่องๆให้เห็นไหมคะหนูจะต้องใส่ข้อมูลลงไปให้ครบ จากนั้นโจทย์ถามอะไรนะคะโจทย์ถามอะไรเราเอามาสรุปข้างล่างตรงตอบตอบด้วย อ่ะอย่างเช่นข้อสุดท้ายอย่างนั้นนิสาต้องการซื้อตุ๊กตาราคา87 บาท มีเงินอยู่แล้ว52 บาทเอ๊ะพอไหมนะ พอไหมคะ คิดว่ายังไม่พอแน่ๆเลย อยากจะรู้ว่านิสาต้องหาเงินเพิ่มอีกกี่บาท ไม่พอต้องหาเพิ่มนะคะ ถ้ามีแล้วไม่พอต้องหาเพิ่มต้องหาเพิ่มส่วนที่ต่างกันใช่หรือไม่ ถ้าหาส่วนที่ต่างกัน ต้องเอาไป ลบสิคะนะคะ เอาไปลบนะ เพราะฉะนั้นนิสาต้องการซื้อตุ๊กตาราคา87 บาทเห็นไหมคะเอามาแล้วเป็นตัวตั้งแล้ว87นะตรงนี้นะ ต่อไปนิสาต้องการซื้อตุ๊กตาเนี่ยนะคะตัวเนี้ยนะอยากได้ตรงเนี้ยนะคะแต่ว่าเขามีเงินอยู่แล้วแค่เท่าไหร่เอง แค่เท่าไหร่เองแค่52 บาทเองเพราะฉะนั้นบรรทัดที่2ตรงนี้ใช้52นะคะ อยากจะรู้ผลต่างหรืออยากจะรู้ส่วนต่างก็เอาไป ลบ นะคะเพราะฉะนั้นบรรทัดที่หายไปก็คือเครื่องหมาย ลบนะคะตรงนี้นะ จากนั้น หายไปแล้วทำไงดี ตรงนี้ต้องเติมทำไงดีคะเติมอะไรล่ะ บรรทัดที่3ก็คือโจทย์ถามไง นิสาต้องหาเงินเพิ่มอีกกี่บาทเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ก็คือนิสาต้องหาเงินเพิ่มอีก จุดๆบาท นะคะ แล้วเอามาเขียนตรงตอบตอบด้วยก็คือนิสาต้องเก็บเงินเพิ่มอีกนะต้องหาเงินเพิ่มอีก บรรทัดนี้นะบรรทัดที่3กับ4ต้องเป็นข้อมูลเดียวกัน คือส่วนที่โจทย์ต้องการจะรู้ นะคะโจทย์ต้องการจะรู้นะคะ แล้วเขียนคำตอบออกมาเป็น เลขไทย จากฮินดูอาราบิกข้างบนนะฮะเปลี่ยนเป็นเลข ไทยตรง บรรทัดสุดท้ายสรุปคำตอบให้เขานะคะอันนี้นะทบทวนเรื่องของ การแสดงวิธีทำนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้หน่อยหนึ่งก่อน สีสันสวยๆงามๆหลักสิบหลักหน่วยลืมแล้วยัง หลักสิบหลักหน่วยลืมแล้วยัง ถ้าครูจารย์หยิบมา1มัด1มัดนี่เท่าไหร่ ยังจำได้อยู่ไหมคะ1มัดนี่คือเท่าไหร่ ไม่ใช่อ่านว่า1นะคะลูกมันเป็น1 10ก็คือ10นะคะ ครูจันหยิบมา2มัด จาก10เป็น20นะคะ หยิบมาอีก1มัด เท่าไหร่ละคะ เท่าไหร่แล้ว30 30นี้นะคะ30นี้ถ้าเราเขียนก็คือจะเป็นตัวเลขมีเลขอะไรกับเลขอะไรจ๊ะ3อยู่ในหลัก10 0อยู่ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้น ถ้าเขียนในรูปกระจายก็คือ30บวกกับ0แต่ถ้าเขียนเป็นข้อความนะคะข้อความจะบอกจำนวนใช่ไหมคะ ก็คือ30กับ0หน่วย นะคะ30กับ0หน่วย เอ๊ะเขียนออกมาเป็นอะไรดี ตัวหนังสือล่ะ เขียนได้ไหมสออาม3สออีบ10นั่นตัวหนังสือ เลขไทยล่ะ ยังเขียนได้อยู่ไหมคะ เลขฮินดูอาราบิกล่ะ จำได้ไหมคะลืมหมดหรือยังอย่าเพิ่งลืมนะยังใช้ได้อยู่นะแล้วครูจารย์ออกข้อสอบไปแล้วนะมีด้วยล่ะ นะคะ หยิบมาอีก เป็นเท่าไหร่คะ จาก30เพิ่มมาอีก10เป็น40นะ ถ้าครูจารย์ยังหยิบเพิ่มเข้ามาเรื่อยหนูก็จะหยิบนะหนูจากการที่หยิบเนี่ยครูจารย์จะหยิบมาทีละ10ใช่ไหมทีละมัดทีละมัดทีละมัดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ้าวอุ้ยขอโทษหลุดหล่นไปแล้วหนึ่งอันนะคะ ถ้าหยิบทีละ10นะฮะมัด10ก็คือ1มัดเนี่ย10ถ้า1ละแค่ไหน1ก็แค่นี้แหละค่ะ ถ้าหนูจะอ่านว่า1คือนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า ครูจารย์หยิบมา3มัดขอโทษนะคะ3มัดก็คือ30ถ้ามี1อย่างนี้ละ1หน่วยค่ะ1หน่วย นะคะเพราะฉะนั้นเวลาอ่านนะอย่าเพิ่งลืมนะครูจารย์สอนอะไรไปอย่าเพิ่งลืมนะคะลูกมันต้องใช้ นะคะอันนี้ ทบทวนกันนิดนึงก่อน นะหวังว่าคงจะตื่นกันเรียบร้อยแล้วนะคะลูกนะ ไหนใครได้ท่องสูตรคูณบ้างแล้ว ยกมือหน่อยยกมือหน่อย แม่อะไรแม่สอง หรือแม่สาม หรือใครท่องถึงแม่ห้าแล้ว เก่งมาก วันนี้นะคะ เรามาเริ่มเรื่องต่อไปเลยนะคะนักเรียน นะ ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ นะครูจันมาเข้าเนื้อเรื่องแล้วนะเข้าเนื้อเรื่องแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบเราเคยเรียนหรือยังนะ เคยยัง เคยแล้ว เคยเรียนแล้วนะคะนี่ไง นี่ไง ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ ความสัมพันธ์นี้ จะทำให้ตัวเลขมันมาเกี่ยวเนื่องกัน นะตัวเลขที่เหมือนกับประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมจำได้ไหมคะมีแต่เฉพาะตัวเลขเลยใช่ไหมคะ จะประกอบด้วยตัวตั้ง ตัวตั้งคือตัวที่มาเป็นตัวแรก เริ่มต้นเหตุการณ์ นะคะ ต่อไปตัวบวก ถ้า ตัวเลขนั้นมันตามเครื่องหมายบวกอย่างนี้อย่างเช่นอันนี้นะคะ7มาเป็นตัวตั้งแล้ว ตัวบวกอ้าวเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ แล้วมาได้เป็นผลบวกก็คือตัว ที่อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับ ตัวตั้ง บวกก็ด้วยตัวบวกนะคะแล้วจะได้เป็นผลบวก นะคะอันนี้ตัวตั้งตัวบวกเป็นผลบวกนะ7บวกอะไรไม่รู้ได้15อะไรก็ไม่รู้บวก8แล้วได้15เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะสงสัยไหมคะ7บวกอะไรไม่รู้แล้วได้15ต่อไป อะไรก็ไม่รู้แล้วบวก8นะแล้วได้15 15เท่ากันแต่ไอ้ตรงนี้กับตรงนี้มันไม่เท่ากันนะแต่ผลบวกไม่ได้เท่ากัน อันนี้เป็น7อันนี้เป็น8นะคะเวลาจะหาตัวที่หายไปตัวนี้ยังไม่ดูนะมาดูตัวนี้ก่อนนะคะ7บวกอะไรแล้วได้15ครูจันเคยบอกว่า ถ้าเราหาตัวที่น้อยกว่าผลบวก นะ ผลบวกมากที่สุดใช่ไหมคะถ้าเป็นเรื่องบวกผลบวกมากที่สุดเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องน้อยกว่าผลบวกชัวร์ๆเลยเพราะฉะนั้น เอาไปบวกกันได้ไหมคะถ้าหนูเอา7ไปบวกกับ15อุ้ยเกินนะ เป็นเท่าไหร่ล่ะ เป็น22นู่นไม่ใช่แล้ว7บวก22เป็น15ไม่ใช่แน่ๆเพราะฉะนั้น ให้หนูเปลี่ยนเลยนะคะตัวนี้ต้องน้อยกว่า15แน่ๆเพราะฉะนั้นอยากจะรู้มันเท่าไหร่เอา15เนี่ยไปตั้งแล้วลบด้วย7นะคะ ครูจันทดลองดูสิ เอา15มาตั้ง นะคะแล้วลบด้วย7ได้เท่าไหร่นะ ลบไม่ได้ตัวเดียวใช่ไหมคะตัวบนมาตั้งมันน้อยนี่ไม่ได้เพราะนั้น ให้หนูนับถ้าเป็นตัวเลขไม่มากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นะเราไม่ต้องไปขอยืมขอยืมก็คือนับไปถึงตัวนี้อยู่ดีนั่นแหละ หนูก็นับจาก7ไปถึง15เลย7แล้วไป8 9 10 11 12 13 14 15เพราะฉะนั้นเท่าไหร่คะ5กับอีก3ไปเท่าไหร่8นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวที่หายไปก็คือเลข8ลองเอาเลข8มาใส่ตรงนี้สิได้เป็นเท่าไหร่คะได้เป็นเท่าไหร่คะ7บวก8ขอโทษนะคะ7บวก8เท่ากับ15 ลองดูสิ ต่อไป7บวก8ได้15ตัวนี้เป็นเลขอะไร ตัวนี้เป็นเลขอะไรคะได้แล้วตัวนี้เมื่อกี้ได้เลยใช่ไหมสามเหลี่ยมนะเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่คะลูก เลข8นะตัวที่หายไปก็คือเลข8นะเพราะฉะนั้น8ตัวนี้คือสามเหลี่ยมอยู่ในสามเหลี่ยม ต่อไปค่ะมาดูอีกทีนึง มาหาตัวต่อไปสิ อะไรไม่รู้บวกกับ8แล้วได้15ตัวที่มาบวกกับ8มันควรจะมากกว่าหรือน้อยกว่า15น้อยกว่าสินะคะน้อยกว่าสินะคะเพราะฉะนั้นวิธีหา ทำไมเอา15ตั้งอีกแหละนะคะเอา15ตั้งอีกแหละนะคะอันนี้ได้ไปแล้วนะเอา15มาตั้งใหม่ นะคะแล้ว เอา8มาบวกได้ไหม ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตัวที่หาเนี่ยมันน้อยกว่า15ดังนั้นก็ลบอีกแหละนะคะลบได้8นับจาก8ถึง15อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้น8แล้วไป9 10 11 12 13ไม่พอใช่ไหม14 15เพราะฉะนั้น5บวกอีก2เป็น7ไง นะคะเพราะฉะนั้นได้ยัง เพราะฉะนั้น สี่เหลี่ยมตัวนี้คือเท่าไหร่คะลูก เท่าไหร่คะ สี่เหลี่ยมตัวนี้คือเท่าไหร่คะ8มาแล้วไง8มานี่แล้วนะคะเท่ากับ15เห็นแล้ว นะคะขอโทษห่างไปนิดนึง เป็น15นะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่หายไปตัวนี้คือเท่าไหร่คะ เลข7อันนี้คือการหานะคะคือการหาจำนวนที่หายไปความสัมพันธ์7บวก8ได้15 7นะเอาโทษนะคะถ้าตรงนี้แค่สลับที่กันเห็นไหมคะ7ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ8ก็เหมือนเดิม แต่ได้15เป็นการสลับที่กันเป็นความสัมพันธ์ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องลบล่ะ เรื่องลบล่ะคะ ถ้าเป็นเรื่องลบล่ะ ถ้าเป็นเรื่องลบตัวตั้งต้องมากที่สุดเพราะฉะนั้นใน3ตัวนี้ใครมากที่สุดคะ7ไหม ไม่ใช่8ไหมไม่ใช่เพราะ7กับ8มารวมกันแล้วที่15ดังนั้น15จึงเป็นจำนวนที่มากที่สุดนะคะเวลาที่จะหาตัวอื่นเอา15มาตั้ง ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ15ลบอะไรก่อนดีลบ7ก่อนแล้วกันนะ15ลบ7เหลือเท่าไหร่ลูก15ลบ7แล้วได้8นะคะได้8ต่อไป ก็ยังเอา15มาเป็นตัวตั้งอยู่ดีนะคะ15ลบด้วย อะไรดีคะเมื่อกี้ลบ7นะทีนี้เปลี่ยนเป็นลบ8 15เห็น8แล้วใช่ไหมคะ15ลบ8ก็ได้ เท่ากับ7เพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่า ไม่มีตัวไหนที่เป็นตัวแปลกปลอมเข้ามาเลย จำได้ไหมที่ครูจันเคยบอกว่าไม่มีแกะดำ ถ้าตัวไหนเป็นแกะดำ สมมุติหนูหาผิดออกมานะคะ15จากไอ้ลบ7ตรงเนี้ยไอ้สมมุติตัวนี้หนูหาขอโทษตัวนี้หนูผิดไป หนูเปลี่ยนเป็น8ครูถามว่า8บวก8ได้15ไหม ถ้าไม่ได้ปุ๊บตัวนี้มันไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะเราต้องหาใหม่นะ นี่คือ เราจะสามารถหาจำนวนที่เหลือได้โดยการใช้2ตัวที่เหลืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้คือความหมายของ อะไร ความหมายของการหาความสัมพันธ์นะคะ ว่ามันสัมพันธ์กันได้ยังไงมีตัวตั้งมีตัวบวกมีผลบวก ถ้าต่อมาอีกนิดนึงก็จะเป็นอะไรคะถ้าเปลี่ยนจากตัวบวกไปเป็นตัวลบนะเปลี่ยนจากตัวบวกเป็นตัวลบนะคะ หนูก็ดูเลยค่ะเอาต้องเอา15ไปเป็นตัวตั้งแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะตัวนี้ในวงนี้ในสี่เหลี่ยมนี้ จะต้องเป็น15นะคะ ต่อไปเลขไหนหายไป15ลบอะไรเลย7มีตัวอื่นได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องเป็น8นะคะ ต่อไปอะไรไม่รู้แล้ว ลบ7แล้วได้อีก8เอา2ตัวนี้ไปรวมกันเลยค่ะเพราะตัวนี้ต้องมากกว่า2ตัวนี้แน่ๆเลยนะ7บวก8ก็ได้15อันนี้คือความสัมพันธ์นะคะนักเรียน เราได้เรียนไปแล้วนะคะเรียนบทต้นๆนะมาถึงเรื่องนี้ ก็ยังมีอีก นะเพราะฉะนั้นครูจันเลยยกนะเอาของตัวนี้เอาอันเก่านี้มาให้หนูดูเพื่อที่หนูจะได้ปรับแล้วมาดูกับของอันใหม่นะของอันใหม่จำนวนมากขึ้น เรื่องเดียวกันนะลูกแต่ว่าอะไรคะจำนวนมากขึ้น ตัวเลขมากขึ้น นะคะวิธีการคิดเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเพราะหนูโตขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวหนูเตรียมพร้อมจะไปเป็นพี่ป.2 ละ นะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะมีอยู่21เห็นไหมคะ วงกลมเห็นไหม เห็นไหมรูปวงกลมเห็นไหมลูกแก้ว นะคะวงกลมมี21นะคะ มีอยู่กองละ12กองนะกับอีกหนึ่งเม็ดนะ กับรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ10 20 30ใช่ไหมกับอีก2ใช่ไหม2หน่วยตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือ32สามารถจะหาความสัมพันธ์กันได้นะคะ โดยการเอา2จำนวนนี้มาทำไมกันคะลูกภาพนี้มีรูปวงกลมและสามเหลี่ยมทั้งหมด53 53หมายถึงนับนี้เลยค่ะนับหลักสิบเขาก่อนเลย10 20 30 40 50บวกด้วยหลักหน่วย1หน่วยกับ2หน่วยรวมแล้วเป็น3เพราะฉะนั้น53แน่ๆเลย วงกลมมีอยู่21นะคะสามเหลี่ยมมี32อันนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้คือ53ลบด้วย21ก็คือลบด้วยตัวใดตัวหนึ่งอันนี้ลบตัวนี้ก่อนนะคะนะก็จะได้ 52ถ้าเอา53มาเป็นตัวตั้ง21เป็นตัวลบนะผลลบนะก็คือจะได้32ตามนี้ นะคะ ต่อไปถ้าบอกว่า เราจากความสัมพันธ์ที่ว่านะคะ ผลลบบวกกับตัวลบเท่ากับตัวตั้ง นะเหมือนอันนี้เลยค่ะ ผลลบนะคะผลลบนะคะเรื่องของการลบนะคะ ผลลบเนี่ย จะออกมาเอาตัวที่มากที่สุด นะคะ เอามาเป็นตัวตั้ง คือตัวที่ได้มากที่สุดนะคะใน3ตัวเนี้ย นะคะเป็นผลของการบวกนะเอามาลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งก่อนก็จะเหลือจำนวนที่เหลือ ถึงตัวเลขมันจะมากขึ้นเห็นไหมคะลูก ตัวเลขมากขึ้นจำนวนมากขึ้นแต่วิธีการยังคงเดิมคือจะบวก2ครั้งลบ2ครั้ง ถ้าบวกเอาจำนวนน้อย2ตัวมาบวกกันเสมอนะคะแล้วจะได้เป็นจำนวนที่มากที่สุดแต่ถ้าเป็นเรื่องลบตัวตั้งต้องมากที่สุดเพราะฉะนั้นตัวตั้งของอันนี้คือเท่าไหร่คะมันควรจะเป็นตัวอะไร15ไงนะคะ15มากที่สุดเอา15มาเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งก่อน15ลบ8ก็ได้7 15ลบ7ก็ได้8ไม่มีตัวอื่นเข้ามานะคะ อันนี้มีตัวอย่างมาแล้วนะคะลูกนะครูอาจารย์ยกตัวอย่างแล้วนะคะ หน้านี้ ฮะมีหนึ่งงาน ในหน้า102นะคะ หน้า102นะคะ ลองเขียนดูซิ ในโหลนี้มีลูกกวาดอยู่กี่เม็ด ต้องนับไหมต้องจิ้มนับไหมคะ ที่ครูอาจารย์สอนไปสัญลักษณ์แสดงเรื่องของอะไรคะจำนวนเต็ม10โหลลูกแก้วนะคะมัดไม้มัดดินสอ นะคะตั้งเหรียญ นะคะไม้บล็อก นะหลายๆอย่างที่ครูอาจารย์สอนไปนี่คือสัญลักษณ์ที่จำนวน10แล้วนะคะ อันนี้1โหลอันนี้3ใช่ไหมคะ หลัก10มีอยู่1หลัก10กับอีก3นะ เอาดูนี้ตั้งมาก่อนเลยค่ะ10กับอีก2ได้แล้ว12นะคะ12นะคะตัวนี้เท่าไหร่30 1 2 3 4อันนี้3412บวก34ได้เท่าไหร่34บวก12แล้วได้เท่าไหร่ นะคะหาผลบวกมาก่อนจากนั้นเอาผลบวกมาเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วย12หนูจะได้34ถ้าหนูลบด้วย34จะเหลือเท่ากับ12นะคะจะไม่มีตัวอื่นเข้ามา นะคะอันนี้ดูนะแบบนี้นะคะลูก แล้วเดี๋ยวคราวต่อไปเราจะมาบวกลบละคนกันแล้วนะคะ นะ เตรียมตัวไปดูไว้ก่อนก็ได้ค่ะ บอกไว้ล่วงหน้านิดนึงเอ๊ะไอ้วงเนี้ยวงข้างหน้าวงข้างหลังเขาเรียกว่าอะไรนะ ครูแตนเคยพูดไปแล้วบ้างแล้วแหละ เขาเรียกว่า วงเล็บ นะคะ วงเล็บ ถ้าเห็นจำนวนอยู่ในวงเล็บ หนูต้องจัดการในวงเล็บก่อนเลย นะคะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาดูเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวทำหน้านี้ก่อนนะคะลูก บาย